ตอนนี้ผมอยู่ที่ในงานนะ hatyai dragbike สายบันเทิงนะครับก็จะได้เป็นกลุ่มนะศรัทธาพลังนะนี่ ก็มีการนะ เช็ดโถกันนะเดี๋ยวจะมีการเข้านะครับเข้า ประกวดนะ ประกวดด้วยนะครับแข่งด้วยนะไปในเวลาเดียวกันนะ ก็ข้อมูลได้เลยนะในเพจนะศรัทธา2จังหวะนะครับ2 ทีนะ นี่ โทษนะครับมาจากไส
มาจากสติพระครับ
ถึงฟ้านะ ผมก็ทักไปภาษาอีหลาน เด็กก็ให้กำลังใจครับในการเช็ดกันก็ส่วนมากจะเช็ดให้มันเวานะทำให้แบบ กรรมการจะได้จุดเด่นนะ ฝนตกเมื่อกี้นิดนึงนะไม่เป็นไร เย็นนะฮะ ช่าง X มอเตอร์ไซค์ KR Ultra Sport นะครับ แล้วมากี่คนอ่ะมากี่ท่านอ่ะ โอ้นี่ทั้งทีมเลยนะครับนี่มาจากที่เดียวกันเลยนะ ฮะ เนี่ยมีมาก็ตามไปนะ โอ้ใช้คาร์บอนนะวิสาด นะช่วยกันนะ น้ำยาคงจะแววนะครับน้ำยา เคลือบมันนะครับ นี่ฮะ คันนู้นก็ส่งด้วยนะครับ นี่ ใช้คันนี้ใช้หนูลำลูกกานะครับ ใช้หนูลำลูกกา ใช้กล่องด้วยเหรอเอ้ยกล่องซิ่งด้วยเหรอมีไหม ไม่ <laughs> กูว่าเกใส่ด้วยแล้วแต่เกสติ๊กเกอร์ของนะครับ IPA API ครับเข้ากล้อง เข้าฟ่างกล่องซิ่งนะ นี่เยอะแยะเลยครับมากันเนี่ย ทีมงานนะ พลังศรัทธา
มันเนี่ย
แล้วทำไมใช้ทุบไอเนี่ยไอป๊อปอายอ่ะ ฮะ ผมยังงงเลยใช้ป๊อปอายในการเป็นสื่อนะ
สายเขียวครับ
สายเขียว นี่นะพอแวร์พอเช็ดมันก็โอเคนะฮะ น็อตก็ทุกจุดนะจะเป็นน็อตสีทองหมดเลยนะครับเน้น แดงบางทรายนะครับก็ใช้แดงบางทรายนะครับในการเคลือบคาร์บอนเล็กน้อยนะครับก็ใช้เฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ นี่ครับชุดนี้ทุกจุดนะครับที่เป็นน็อตก็พยายามใช้น็อตสีทองนะน็อตอลูมต่างๆก็สวยงามไปฮะ ฝั่งโน้นก็ใช้ท่อนะครับ ACT นะ Racing ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามงานทาง YouTube ด้วยช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับหาเพจนะของ นะฮะในงานในกลุ่มทีมนะครับ ศรัทธาพลังนะฮะ ติดต่อเข้ากลุ่มได้นะครับ นี่ ทุกกิจกรรมก็มีการแข่งขันนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแว้นนะหรือว่าการแข่งขันทางเร็วนะครับหรือว่าจะเป็นสายประกวดนะครับ จัดส่งทุกรายการ ขอบคุณครับ